สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ นกอธิษฐานไพ่ไว้แล้วนะ เรามาดูพลังงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานตัวตนของคุณ ความรักของคุณนะคะ เป็นเช่นไรบ้างนะ อ่า หกดาบนะคะ ชาววันจันทร์ Justice อืม Nine of Swords The Star เหมือนตัวคุณนะคะในในตอนนี้ กลับมาเยียวยาตัวเองเนาะ เหมือนคุณ อาจจะตัดสินใจ move on นะคะ เดินหน้าต่อ ในทิศทางที่คุณรู้สึกว่าเป็นการให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ นะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ตัวคุณเหมือนเยียวยาตัวเองนะคะ คุณมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็เดินหน้าต่อกับชีวิตตัวเองนะ ตัวคุณในช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆนะ หนึ่งถ้วยเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ โสดนะคะเนี่ยนะขึ้น The Fool นะ คุณโสด คุณ คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองละนะคะ คุณพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้กับชีวิตตัวเองเนี่ย คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ อ่า ก็ มีโอกาสที่คนใหม่เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้นะคะ หรือในบางท่านบางคนอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเองนะคะ แล้วก็ให้ความถูกต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรอีกคะ ความรัก อ่า แปดดาบ คุณยังอาจจะยัง move on ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คุณยังมีความเสียดายอดีตนะคะ คนที่มีการจบกันไปแล้วนะคะ คุณยังมีความคิดมากคิดเยอะนะคะ ยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆ แม้ว่า คุณได้เดินออกมาแล้วก็ตามนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ หรือทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ ทหารราชการตำรวจนะคะ ที่นกเห็นนะ อ่า เป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ตัวคุณเองยังไม่หยุดคิดนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้นะ คุณยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของเขาอยู่แม้ว่า คุณจะมีการตัดสินใจที่จะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็ตามนะคะ คุณปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปตาม ธรรมชาตินะคะ แล้วแต่ โชคชะตานะคะ พรหมลิขิตอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านบางคนก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวนกขอดูนะคะว่าเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เขาที่คุณนึกถึง ชาววันจันทร์นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ เป็นคน friendly มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เอ่อ มีคนรายล้อมนะคะ คนคนนี้นะ อืม เก้าเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เนาะ ดูดี ดูเพียบพร้อมนะคะ ดูอบอุ่น มีแต่คนเข้าหานะคะ แต่เนี่ย สองถ้วยเหมือนเขาอยากง้อใครสักคนหนึ่ง เขารักใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อืม ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาววันจันทร์ มีชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกรนะ สองดาบ The Wheel of Fortune ห้าเหรียญ นกว่าเขาเขายังรักยังรู้สึกดีกับคุณนะ อ่า เขายังอยากตามคุณนะ อยากง้อคุณ อยากคืนดีกับคุณนะคะ ถ้าคุณและเขาอ่ะ เอ่อ มีการหันหลังให้กันไปนะ เขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องของคุณได้เช่นกันนะคะ เขาอาจจะรอเวลา นกมองว่าเขาอาจจะรอเวลาที่จะมาง้อคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณและเขาอาจจะมีเรื่องของระยะห่างนะคะ หรือบางท่านบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีเรื่องของระยะทาง ถามว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นกว่าเขายังมีเยื่อใยกับคุณนะคะ ยังรักคุณอยู่นั่นเองนะ นะ The Lover นะ ยังมีแรงดึงดูด ยังมี passion ต่อกันนะคะ ต่างคนต่างยังเอ่อ รู้สึกดีต่อกัน นะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันนั่นเองนะ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อน ขอดูสิคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างคะ เขาอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้าง โอ้สิบดาบ เขาน่าจะเจ็บ เจ็บปวดน่าดู อืม ปัญหาอุปสรรคของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคู่เนาะ คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย น่าจะอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ อืม อยากเคลียร์ใจเขารอเวลานะคะ ที่จะติดต่อคุณมา อยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เขาน่าจะอยากบอกคุณว่าเขาก็เจ็บปวดไม่ต่างกันนะ ถ้าคุณและเขาเอ่อมีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ทำให้ไม่ได้ไปต่อกันหรือว่า มันมี อุปสรรคนะคะ เกิดขึ้น ทำให้ต้องรอนะ ทำให้ต้องรอเวลานะคะ เหมือนเขารอคอยที่จะเดินทางนะ มาเจอคุณด้วยนะคะ คนคนนี้เขาอยากเจอคุณ อ่ะ ขอดูนะคะว่า ชาววันจันทร์คุณเจออะไรมาบ้าง นกขอดูว่าคุณเจออะไรมาบ้าง King of Cups นะคะ The Hierophant คุณอาจจะเจอกับคนที่ มีศาสนาที่แตกต่างกันนะคะ วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งเนาะ รู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่มันมีการหยุดความสัมพันธ์กันไปก็ได้นะ เอ่อ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ เกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์ สามดาบมีเหตุการณ์ที่ต้องเจ็บปวดใจนะคะ เสียใจกันเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นทางคำพูดหรือว่าในเรื่องของระยะทางก็ได้นะ สามดาบเนี่ย นกมองว่า ในบางท่านบางคนเนี่ยมีเป็นบุคคลที่สามเข้ามาก็ได้นะคะ สามดาบนะคะ สถานการณ์นะ สถานการณ์ก็ได้บุคคลก็ได้นะ เออ ที่ที่ทำให้มาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะชาววันจันทร์ นกว่าเขายัง เขายังอยากที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ นกว่าเขาจะติดต่อคุณมานะคะ เพื่อที่จะ ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เจ็ดดาบคืออะไรคะ เขาจะพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ บางท่านบางคนมีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นวันที่คุณแบบไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาจะพยายามนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณเข้าหาคุณนะคะ พยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูนะคะ ห้าดาบ อ่า ในวันที่คุณรู้สึกถอดใจ ในวันที่คุณไม่อยากจะไปต่อกับเขาแล้วนะคะ เอ่อ หันหลังให้กับเขาไปแล้วเนี่ย เขาจะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ หรือคนคนนี้ เขา เขาต้องยอมลดอีโก้ของเขาด้วยนะ เออ ยอมลด ลดอีโก้เพื่อที่จะกลับมาง้อคุณ นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ เป็นรักออนไลน์ รักทางไกลได้นะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันจันทร์ เขายังปรารถนาคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ นั่นแหละ Three of Swords เนี่ย นกมองว่า ถ้าเขาอ่ะมีมีครอบครัวแล้วนะสิบถ้วยเนี่ยนกมองว่าคุณน่ะ คุณคิดแล้วนะ คุณคิดแล้วคุณอาจจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมกับตัวเองคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ ไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะอันนี้ในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วอืม แต่ไพ่บอกว่าถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนนะคะหรือมีสถานการณ์อะไรก็ตามที่มาแบบมาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี่ย Three of Swords เนี่ยนกมองว่า หรือความไม่ชัดเจนของเขานะคะความเจ้าชู้ friendly นะคะไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยการกลับมาครั้งนี้ค่ะเขาน่าจะจริงจังมากขึ้นนะ อาจจะได้มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะเจ็ดเหรียญก็คือการเติบโตนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็แปดไม้เนี่ยก็คือเป็นการขยับความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ก็จะก้าวหน้านะคะไปอีกขั้นหนึ่งนะ หรือว่าวางแผนอนาคตร่วมกันถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยนะ แต่ในกรณีที่เขาอ่ะมีคนของเขาอยู่แล้วนกว่าตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ Queen of Swords น่าจะเป็นคุณนะเพราะเราเปิดขึ้นมา พลังงานของคุณเนี่ยเป็น Justice เนี่ยคุณต้องการที่จะเคลียร์นะคะหรือว่า คุณอาจจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เลือกให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ